กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของทำดีมีรวยกันต่อเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเพาะได้ขายดี ซึ่งคุณสิริพรบอกว่าจะพาไปที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ไปไหนคะ
ใช่ค่ะไปที่จังหวัดฉะเชิงเทราไปลุยสวนมะม่วงกันสักหน่อยนึง
อืม
ถ้าเกิดพูดถึงที่จังหวัดฉะเชิงเทรามะม่วงพันธุ์ขึ้นชื่อของจังหวัดฉะเชิงเทราคุณวดีนึกถึงพันธุ์ไหน
ค่ะ อุ๊ยที่อำเภอบางคล้าไงใช่ไหมคะอืม
บางคล้าใช่ค่ะพันธุ์ไขตึกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมะม่วงพันธุ์ไขตึกเนี่ยนอกจากจะขายในประเทศแล้วนะคะ คุณลุงเจ้าของสวนแห่งนี้ก็บอกว่าสามารถส่งออกได้ด้วยเป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศมากๆนะคะ และที่สวนแห่งนี้ค่ะก็ยังมีการผสมผสานพันธุ์มะม่วงหลายๆพันธุ์เข้าไว้ด้วยกันนะคะ และที่สำคัญค่ะ คุณลุงมานพแก้ววงนุกูล ซึ่งเป็นเจ้าของสวนมะม่วงไขตึกแห่งนี้นะคะ ก็ยืนยันว่าทุกวันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องของผลผลิตล้นตลาด เพราะว่าได้มีการรวมกลุ่มกับสมาชิกผู้ปลูกมะม่วงทั่วประเทศเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันที่สวนของคุณลุงมานพก่อนนะคะ ซึ่งคุณลุงก็พาดิฉันนะคะ ไปถึงสวนถึงที่ปลูกกันเลย ซึ่งคุณลุงบอกว่าปลูกมาแล้วมากกว่า 10 ปีด้วยกันนะคะอย่างนี้ก็เป็นสภาพพื้นที่ที่เข้าไปในสวนนะคะสองข้างทางเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยต้นมะม่วงนะคะ
ค่ะ อืม
จะมีการปลูกห่างจากกันแล้วก็ด้านข้างก็จะทำเป็นร่องนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้มีการระบายน้ำได้อย่างพอเหมาะพอเจาะนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งท่านนี้ก็คือคุณลุงมานพแก้ววงนุกูลค่ะ คุณลุงบอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่ใช่มีสวนเฉพาะแค่ที่บางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราเท่านั้น
ค่ะ
คุณลุงยังมีสวนอยู่ที่จังหวัดสระแก้วด้วยนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ถูกน้ำท่วมนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าผลผลิตเนี่ยช่วงนี้อาจจะยังมีไม่มากนัก อาจจะยังไม่สมบูรณ์ เพราะว่าช่วงที่ผลผลิตจะออกสู่ตลาดมากๆเนี่ยคุณลุงมานพบอกว่าเป็นช่วงเดือนเมษายนนะคะ ที่ผลผลิตจากทั่วประเทศเลย ถ้าสังเกตให้ดีอย่างบ้านดิฉันสุโขทัยเนี่ยก็มีพื้นที่ปลูกมะม่วงเยอะเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ผลผลิตจะออกมาช่วงนั้น
ค่ะ
แต่สาเหตุที่ผลผลิตมะม่วงของที่บางคล้าไม่เกิดภาวะล้นตลาด เพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เพราะว่าคุณลุงมานพได้มีการรวมกลุ่มกับสมาชิกชาวสวนมะม่วงแห่งประเทศไทย ทั่วประเทศเลยนะคะ
ค่ะ
มีการรวมกลุ่มกัน แล้วก็ในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีการประชุมมีการหารือกันอย่างต่อเนื่อง ถึงเรื่องของการวางแผนการผลิตนะคะ การกำหนดให้พื้นที่จังหวัดไหนมะม่วงออกใน้ช่วงฤดูไหน
โอ ดีมากๆเลยเป็นการรวมกลุ่ม่
ใช
กันของเกษตรกรกันเองเพื่อที่จะดูแลไม่ให้ปัญหาราคาตกต่ำ
ใช่ค่ะ ใช
รวมกลุ่มกันเองวางแผนการผลิตแต่ละช่วงว่าตอนนี้สวนของคุณมีกี่ไร่กี่ไร่ผลผลิตที่คาดว่าจะออกสู่ตลาด
่ ค่ะ ใช่ค่ะ
อนาคตมีอย่างไรบ้างโอ้โฮสุดยอดเลย
ใช่ค่ะก็เป็นการเหมือนกับเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มผู้ปลูกมะม่วงด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งคุณลุงมานพยืนยันเลยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มผู้ปลูกมะม่วงไม่เคยเรียกร้องจากรัฐบาลเลยค่ะคุณวันดี
ค่ะ อื
ในเรื่องของการเข้ามาดูแลราคาผลผลิตตกต่ำหรือแก้ปัญหามะม่วงล้นตลาด
ม ค่ะ อืม
เพราะว่าคุณลุงมานพบอกว่าอยากจะให้แต่ละเกษตรกรแต่ละอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลูกผักปลูกผลไม้หรือแม้แต่การทำการเกษตร
ค่ะ
โดยการเลี้ยงสัตว์ก็ดีเนี่ยต้องรวมกลุ่มกันนะคะ สร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง เพื่อที่จะได้มีอำนาจต่อรองกับตลาดด้วยนะคะ
อืม
เดี๋ยวไปฟังคำยืนยันจากคุณลุงมานพถึงข้อดีของการรวมกลุ่มกันของเกษตรกรค่ะ
ครับที่จริงผมก็กล้าพูดว่ามะม่วงเนี่ยคือกลุ่มมะม่วงหรือคนรักมะม่วงเนี่ยของเราเข้มแข็งกันจริงๆแล้วก็รวมตัวกันจริงแล้วก็รวบรวมผล คือมีการประชุมสัมมนาวางแผนการผลิตการตลาดกัน คือเราไม่ต้องให้ภาครัฐมาช่วยพยุงราคาหรือมารับซื้อหรือเอาเงินมาอุดหนุนไม่มีครับคือเราต้องการทำให้มะม่วงหรือกลุ่มมะม่วงเราเนี่ยเข้มแข็งบริหารจัดการกันเองได้ ให้เป็นต้นแบบนะให้เป็นต้นแบบของผลไม้ทั่วๆไปดูว่ากลุ่มมะม่วงกับเราเนี่ยเรารวมตัวกันดีแล้วก็บริหารจัดการกันได้ดี ภาครัฐก็มีแต่คำชมครับคือชมว่ากลุ่มมะม่วงนี่เข้มแข็ง
ค่ะ
ข้อดีของการรวมตัวกันก็คือว่าสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มผู้ปลูกมะม่วงนั่นเองเนื่องจากว่า
ใช่ ค่ะ
บางทีเนี่ยถ้าเราแยกสวนกันพ่อค้าคนกลางไปรับซื้อแต่ละสวนถูกกดราคาได้แต่ถ้าคุณมีการรวมกลุ่มกันเมื่อไหร่เนี่ยแหละการความเข้มแข็งก็จะเกิดขึ้น
ใช่ ใช่แล้วอำนาจต่อรองเนี่ยจะไม่ได้อยู่ที่พ่อค้าคนกลางแล้วไง จะอยู่ที่ตัวเกษตรกรเองมีอำนาจในการต่อรอง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราได้มีการวางแผนตั้งแต่กระบวนการผลิต
อืม
รวมไปถึงการหาตลาดด้วยนะคะ คุณลุงมานพฝากหัวใจมาถึงคนที่อยากจะทำการเกษตร โดยเฉพาะการปลูกมะม่วงหัวใจสำคัญคือ ถ้าอยากแล้วต้องลงมือทำทันทีค่ะ
อืม
เรื่องของการหาที่ดินเนี่ยบางคนอาจจะมีพื้นที่ไม่มากนักนะคะ
ค่ะ
อาจจะเรียกว่าเป็นขั้นตอนของการทดลองปลูกก่อนก็ได้ คุณลุงบอกว่าถ้าเกิดมีพื้นที่แล้วนะคะไถกลบอย่างน้อยสัก2ครั้ง ระหว่างนั้นก็หาซื้อกิ่งพันธุ์มะม่วง ก็จะมีหลากหลายพันธุ์ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
แล้วแต่ว่าอยากจะปลูกพันธุ์ไหนทั้งฟ้าลั่นเขียวเสวยเอ่ยน้ำดอกไม้เนี่ยส่งออกได้ดีที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ซึ่งคุณลุงบอกว่าถ้าเกิดได้กิ่งพันธุ์มะม่วงแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ต้นละ 30 บาทเท่านั้น ถือว่าการลงทุนต่อไร่ไม่สูงมาก แต่ว่าผลผลิตที่ได้เนี่ยถ้าเกิดเลี้ยงดูใช้คำว่าเลี้ยงดู ถ้าเกิดสามารถดูแลให้ดีมีการให้ปุ๋ยให้น้ำให้สารเคมีตรงตามสูตรเนี่ยก็จะสามารถได้ผลผลิตที่ดี
ค่ะ อืม
3 ปีแรกเนี่ยได้ผลผลิตเลย จากนั้นก็จะให้ผลผลิตทุกๆปีนะคะ ดูแลพัฒนาต่อยอดกันออกไป ผลผลิตที่มีคุณภาพเนี่ยแหละค่ะ ก็จะถือว่าส่งออกได้ในต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกี้ที่บอกไปก็คือเกาหลีนะคะเพราะว่าคนเกาหลีเนี่ยกำลังซื้อค่อนข้างสูงนะคะ
ค่ะ โอ้
แล้วก็มีความสนใจมะม่วงพันธุ์น้ำดอกไม้จากบ้านเราด้วยนะคะ รวมไปถึงพันธุ์อื่นๆนะคะ อย่างเวียดนามแม้จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านสภาพภูมิอากาศใกล้ๆกับบ้านเรา แต่ก็ยังนำเข้ามะม่วงจากบ้านเราเลย
ค่ะ เขาปลูกอร่อยไม่เท่าเราแต่ชอบแนวคิดของคุณลุงมานพอย่างหนึ่งคือถ้าฝันอะไรแล้วต้องรีบลงมือทันเลยเนาะอย่าปล่อยให้ความฝันคือฝัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อย่าฝันลมๆแล้งๆน่ะ
ถ้าไม่ลงมือ
พูดง่ายๆ
มันก็ ไม่สามารถกำหนดเส้นทางเดินไปสู่ฝันได้ไง
ใช่ค่ะ ในเมื่อมีเป้าหมายต้องไปให้ถึงเป้าหมายโดยเร็วนะคะเอาละค่ะ
อืม ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็คือเพาะได้ขายดีนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามคุณธนวรินทร์จะพาไปที่จังหวัดเพชรบุรี ไปดูความน่าสนใจอะไรช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ